สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะทำอะไรกินเราไปดูกันนะครับผม
นี่ครับวัตถุดิบของเรา
ใส่น้ำใส่อะไรเบิร์ต
ฮะ
ใส่น้ำใส่อะไร
ก็มึงก็ละลายน้ำไง
น้ำ
ลวกจิ้มสไบนาง ยอด นี่ครับพบกับมือตำของเรานี่ เบิร์ดคันบนๆครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยถูกแล้วเฮ้ยยัง
คนบ้านเนี่ยก็ได้แก้เลย
มีมะขามนะครับอันนี้สูตรไหนนะครับสูตรคุณพ่อคุณแม่มา
สูตรผมเนี่ยครับ
ตั้งแต่สมัยก่อนเลยเหรอ
สูตรผมเองนะครับ
มีอะไรบ้างครับ
พริกกระเทียม
แค่นั้นอะ
เออ
เบิร์ต
แล้วมันจะเป็นน้ำจิ้มยังไงครับ
มะนาวที่พอเพราะเอากลิ่นเฉย
ได้เพื่อนนะ
เอากลิ่นมะนาวเฉยๆ
อ้าวเพราะมันต้องมะนาวมะขาม
อ๋อครับ
ใช่มะนาวมีน้ำเยอะ
แล้วบวกมะขามไง
เราเน้นพริกครับเน้นเผ็ด
นี่ครับ ลุงเกียรตินะครับ
ไอ้เงินว่าไงเงิน
กินเหล้า
โสพลคนบ้านๆนะครับ
กินเหล้า
เฮ้ยเล่าดิอย่าให้ขาดดิวะเหี้ยนะครับ
EP นี้ EP สั้นๆฮวบๆแบบ ตามเก่งมากเลย
เรื่องตามไม่ใช่ผม
ขนลุกเลย อ่ะเรามาปรุงกันเลย
เอาไปนั่งแล้วเอาถาดใส่ไปเลย
เอาชนแก้วก่อนอันนี้แก้โควิดครับต้องห่างกัน2 เมตรครับ 2 เมตร
เอาถาดไปเลยใส่เลยไปหันนี่เราเดียวว่าถาดเขียงไปพอดีเลย
แก้โควิดแก้โควิด
เฮ้ยเจ้า
มาวะ
เดี๋ยวเพิ่ง ยินเสียงก็ ผมทำเสียงให้นะ
อันนี้การนวดมะขามนะครับ
ขยำครับ
นวดนวด
นวดเหรอ
นวด
อันนี้มือล้างแล้วนะครับ
ตอนไหนอะ
สักพักนึงแล้ว
กูทำอะไรกูลืม
เผ็ดปะเนี่ย
ดูสี
ไอ้หูรับตับไหมนะ
ทั้งหมด
น้ำจิ้มสูตรเด็ดครับ มะนาวอยู่นี่ มะนาวอยู่นี่ วันนี้เราเปลี่ยน location นะมาบ้านโสพลคนบ้านๆเรานะครับ
ผงนัวผงนัว
ผงนัวตามใจชอบครับ อุ้ยเฮียชอบมากเลยนะดูแล้ว
น้ำตาลเบาครับ
ไม่น่าเบาอ่ะขนาดนี้ไม่น่าเบาอ่ะ
น้ำปลาเล็กน้อยครับ
หยอดเลยนะ มะนาวปะนะ
เอาเลย ทะเลาะใครอ่ะ
ทะเลาะกับหมา
แล้วแมวครับ
โอ้ทะเลาะกับแมว เป็นไงครับเป็นไงครับ
เหี้ยเจ็บปวดเลย
เจ็บปวดด้วย ใส่มะนาวหน่อยครับเพื่อความหอมครับเพราะว่าใส่เอากลิ่น เอารสชาติเปรี้ยวๆจากมะนาวนิดหน่อยครับ
แต่ที่ส่งบนได้บอกไว้ เบิ้ลเลย
เบิ่นด้วย การหั่นมะนาวก็ผ่านแล้ว
จริงไหมน่ะ
ใช่โอ้ย
มันมีสูตรเหรอ
เม็ดเต็มเลย
อะไรไม่ดีตัดออกบ้างเนี่ย
ไม่ตัดชอบ
มันเลียวดีไง
เรียวๆคลิปนี้ไม่ต้องตัดต่อครับ
สบายน้ำตัวมั้ง
ว่าเปิดใกล้กันดีกว่ามันได้หรอ
เป็นไงครับ
ดีว่ะ
ดีไหม ลายไหลอุ้ย สุดยอด
โคตรนัวบอกตรง
เรามาดูสบายนางของเรานะครับ โอ้โห ใส่เครื่องสมุนไพรไปด้วยครับต้มเพื่อไม่ให้เหม็นคาวครับ
คนซาเขาติดต่อได้หรอ
เนี่ยครับพออยู่บ้านโสพลก็จะเป็นเงี้ยครับ เปิดเครื่องเสียงให้หน่อยครับ
อ้าวไอ้เหี้ยหลุดหมดเลย กาวบอกให้เอากาวมาไม่เอามา
โสพลก็จัดให้ครับเครื่องเสียง
ผมบอกเอากาว 3M มา30 เซนไม่เอา
เขาบอกเป็นรถซุปเปอร์คาร์นั่งได้2คนนะครับ ทีหลังข้างหลังเครื่องเสียงล้วนๆนะครับ แล้วต่อทวง switching แล้วเรียบร้อยงานยาวนะครับงานนี้ ว่าจะจัดสัก50ผลงานเพลงนะครับวันนี้
ไอ้เหี้ย 3M ขาดหน่อยหนึ่งไอ้เหี้ยแม่ง
ว้า
พอแล้วเลย เดี๋ยวฟังมา
โสพลนะจัดให้ครับโสพลจัดให้ ครับปาร์ตี้ฆ่าเชื้อหน่อย
กับใครอ่ะ
ฆ่าเชื้อ โสพลครับ
เฮ้ยไม่ต้องถ่ายพี่หรอก อายเขาเยี่ยมมาทุกงาน อ่ะหนูนั่งนี่น้องเขยน้องเขย มาเดเฮกันหรือยังก็ไม่รู้
เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบของเรานะว่าสุกยัง โอ้สุดสุดสดหั่นครับมาหั่น
สบายนางครับสบายนางครับผม
อยู่ก็ได้ตังค์ก็ดี รับเหมาอะไรอยู่แล้วไม่ได้ตังค์อ่ะ
เฮ้ย รับเหมาอะไรวะเนี่ย
เออยังดีให้ 200-300 ยัง
โอ้ร้อนนะมันจะเอาอะไรคีบล่ะ
เดี๋ยว ซ่อมอยู่ ซ่อมนะ
เออ แล้วก็
โอ้ยเบิร์ดมือเหล็กครับไม่ร้อน
โอ้ไม่ร้อนหรอกครับผม ดูควันดูควันก็รู้
เอา ล้างรีบล้างก่อน ล้างก่อนจุ่มน้ำก่อนมาที่นี่พ่อ
มาเนี่ย โอ้โหดูสีครับ
สดๆเลย
หมด นี่ใส่ถาดไปเอาใส่ถาดไปเลย
ไม่เอาไม่เอาใส่จานพอแล้ว
เอาได้หมดแล้ว
เราเนี่ย
หั่นนี้สองจิ้มได้ไหม
ลองก่อนสุกยัง
เสียไหมไง
ปุ๊บปุ๊บ
ไข่น้ำคือไข่น้ำครับผม
ได้
ดีนะ
มันไม่มีกลิ่นคาวเลย มันฟอกมาแล้วเนาะ เสร็จแล้วครับโอ้โหน่ากินมาก เดี๋ยวเรามาชิมกันดู
เด้งๆดูเด้งๆ
ที่เห็นสิ่งนี้เพราะเราสมุนไพรเราเยอะไง
เด้งๆดูดิ
ฮะ
ที่เห็นสิ่งนี้เราใส่สมุนไพรเยอะพวก ตะไคร้ใบมะกรูดพวกอะไรอ่ะเพื่อดับ
ป้องกันโควิด
ดูความเด้งอ่ะ
ใช่ครับ สุดยอดครับ
เด้งดี
ลองชิมครับลองชิม
เด้งในมือสั่นมาเนี่ย
เป็นไงครับ
มันเจ็บปวด
ห้ามชุมนุมเกิน5 คนครับ5 คนพอดี5 คนพอดีเลย
ไม่เกินครับ
พอดีเป๊ะ5 คน
เอาผมชิมบ้างครับ
ลองชิมครับ น้ำจิ้มรสเด็ดเลยครับ
ครับ ต้องจิ้มชุ่มๆฉ่ำๆครับ อร่อยมากครับอร่อย
กรึบกรึบตลอดแหละ
โหมัน
ขนาดช้อนตักกินได้เลยนะ
ถ่ายบ้างดิผมจะลองชิมบ้างดิ
ไอ้เบิร์ดใครจะมานี่
อ๋อได้ครับได้ครับ ฮะ
ใครจะมาที่นี่ อีก
อะไรครับนี่ครับ
เดี๋ยวเขาจำหน้าได้มึงก้มก่อน
<laughs> เดี๋ยวทำหน้าได้
เดี๋ยวลองชิมนะครับ
วันหยุดเราวันหนึ่งโห ความดันลดเลยอ่ะ140 8ค่อยชั่วแล้ว
เฮ้ยจิ้มสุดยอด
โชค เราไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าหวยหยุดสองงวดผมก็ยังชั่วหน่อย จะได้ไม่ต้องเป็นหนี้เขา <laughs> ค่อยชั่วหน่อย
ตาก็ขำเลยอันนี้ครับ
พอได้อยู่
อันนี้มีภาษาคนเดียวครับผม
เบิ้ลครับ
หวยเลื่อน2 งวดผมก็
มาครับผมค่าโควิดครับค่าโควิดมา
สบายหน่อย ไม่ต้องเป็นหนี้ใช่หรอ
ครับ EP นี้ก็ EP ง่ายๆครับ เราขอตัวฆ่าเชื้อกันก่อนนะครับ
ชนแก้ว เอ๊
แบบมาวันนั้นอีกแล้วอ่ะ